ครับพี่น้องหลังจากเฮาใส่ มาก็แล้วมัน พาพี่น้องมันยามมึงครับมันสิถือบ่ถือ ยามมึงรอบดึกครับ
ยังอยู่
ไปลุ้นกันครับ หมันบ่หมัน
เป็นไงติ
มันก็แรงใส่ไว้ก็ได้ปลาคอตัวหนึงกับปลาเข็งตัวหนึงครับ มันยามมึงรอบ แรกพี่น้อง สิคือบ่ว่าซั่นว่า แนวซูนบ่
ยังอยู่
ยังอยู่ปะนะ คือบ่น้อพี่น้องเอ้ย หากินตั้งถิ่นมาเนี่ย
เดี๋ยวมาตัวตั้งนี้
ไปลุ้นกันครับ ลุ้นเบิ่ง ธรรมดาล่ะพี่น้องเอ้ยมือหมานมือบ่ล่ะครับ ถ้ามันกินกับหมานคันบ่กินกับบ่หมานล่ะครับ
ยัง
ยังอยู่ปะนะ
ไปเรื่อย
หาเรื่อยไปเบิ่งเรื่อยๆล่ะครับ เสียมันได้ลงบ่แม่นได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นไปซื้ออยู่ตลาดครับ ไปซื้ออยู่ตลาดนี่ว่าแต่ย่างกับตลาดได้รถพี่น้องปลา มักตัวใหญ่ปานใดก็ได้ครับ นี่ก็ยังอยู่พี่น้อง ยังพี่น้องโอ้ยคือบ่นอนผมว่า
มาหยาบนอน
แต่มีแนวมากินเบ็ดบ่เนาะมื้อนี้
ไปเป็นคือตัว
ธรรมดาล่ะพี่น้องเอ้ยอยู่ใกล้บ้านครับมันก็มีหมาเห่าธรรมดาล่ะ ไปเบิ่ง ลุ้นกันไปครับ ยังคือเก่าอดตวนอยู่พี่น้อง คือบ่เนาะ กลายเบ็ดแล้วติบ่แม่นติ นี่ ลุ้นกันไปครับ แต่มุมใหม่มุมใหม่จักหลังบ่ ก็ยังอยู่ เสียงปลาสดจิบจิบจิบพี่น้องเอ้ยครับ นั่นนี่เด้ นั่นนี่หมดเงี้ย เก็บไว้ นั่นนี่หมดเงี้ยกันครับ มือตกกูแท้ซะล่ะ
คือยามเย็นยามคืน
เอาหมื่นกูแท้เหรอพี่น้องเอ้ย
โอ้ ดูเดือด ดูเดือดดูเดือด หากินลำบาก
นี่สิแหละพี่น้องครับ นี่สันห่อมือมันมือบ่อครับแล้วมือก็ลำบากพี่น้องเอ้ยหากินครับ
เป็นตัวคู่สิ
บนว่าติด ยังเทียยาวมือกูแท้ตกคู่มนละ บ่แน่นอนเสมอไปดอกคนวันนี้ เป็นแต่มุมใหม่มุมใหม่ก็บ่มุมใหม่พี่น้อง อันนี้ก็เรื่องไหน
เนี่ย
เงี้ยยังอยู่ครับหมดเลย
มันกินมันอะไรเงี้ยก็ได้
มันเนี่ยแหละครับ ย่างค่อยๆนี่ล่ะ หมื่นกูแท้ได้กูแท้เป็นสั้น บ่ได้มื้อนี้มื้อเช้าเราจะมาลุ้นมันกันครับ
เราเด็กๆนี่ละ
มันต้องกินล่ะจักหลัง หลังนี้ก็เงียบ ยังอยู่พี่น้อง หลังนี้ก็เงียบอีกพี่น้อง
มันเนี่ยแล้ว
หมดเงียบไปนะ
มันกินมันหนังปลาบ่ปลาตัวจี
ก็สิปลาตัวกิน หมากับพ่อหมาพี่น้องเอ้ยนี่แหละยี่ตีนบ้านครับ
เอาสันนะเลย
คือบ่น้อเนาะ ไปอีกครับไปอีก
โอ้แม่แล้วแม่แล้วโอ้แม่แล้วโอ้
โอ้โห พี่น้องเอ้ย
แม่
เจอแล้วครับ
แม่แล้วของแท้
ของแท้เลยบ่นะ เอา
พูด
ของปัจจุแอวพูดถึงกันพี่น้อง
เอามาใส่
พอคอแล้วครับ
นั่น
นี่พ่องามแล้วครับ
พ่อดีๆตัวนี้
เอาปวดเอา ของมันผู้แขนเอว พี่อะ ของมันผู้แขนเอวผู้หนึ่งปุ่นโอ้ย
อ่านพ่อดีๆตัวป่านี่
กำหัวเป็นหางครับเมามาแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง
คนได้แซ่บตัวนี้
ของมันก็ละครับ ใส่บ่ถือซะละ เอาเก็บเนี่ยไปก่อน การหาอยู่หากินของคนอีสานเขาครับมือหมันมือบอได้พี่น้องเด้อจะว่ากันครับ
ธรรมดา
บางเขาแรกก็ได้อยู่สองตัวปลาเข็งตัวหนึ่งปลาคอตัวหนึ่งก็ได้ปนอยู่ครับ อันนี้ก็มาแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง ไปเบิ่งกันเรื่อยๆโอ้ยไกลพุ่น
การ
ลุ้นกันพี่น้องลุ้นกันครับ
โอ้นี่ก็กินไปแล้วกินเนี่ยฟรี
นี่กินเนื้อพี่ป่ะนะ มื้อนี้บ่หมาน มื้อเช้าเฮาต้องหมานพี่น้อง นี่ก็ยังอยู่ ลุ้นกันเลยครับ ของหมื่นผู้แท้ล่ะพี่น้องเอ้ย ครับ มันก็หมดเหยื่อเก่า ผู้เสียก็เสียไปพี่น้อง มันต้องเป็นของเฮาจักหลังสองหลังละ ย่างขี่ นั่น ลุ้นกันไปเรื่อยพี่น้อง
โอ้ย เหยื่อฟรีว่ะปลานี่
เอา เอา ไปเรื่อยครับ นี่ก็ยังอยู่พี่น้อง หลังนี้เด้ หลังนี้ก็ยังคือกัน เอายางดีเด้อ ไปที่ไหน คู่มือเดียว คู่ใหญ่ ตกคู่เหนียวขึ้นซอยไปเด้ โอ้ย พี่น้องเอ้ยครับ หกกับหกพี่น้อง คือบ่หลังนี้ก็เด้อ
ยัง
หลังนี้ก็ยังพะนะ เอา นี่ของรดน้ำมันเด้อ หลังนี้ก็ยัง โอ้ย พุ่นอยู่ปลายเขาพุ่น
กินแล้ว เอาไปกินแล้วนี่ก็ได้
กินเหยื่อฟรีแล้วพี่น้องเอ้ย
รวยมัน
เนี่ย ที่ของคนอีสานครับ หาอยู่หากินมื้อหมานมื้อบ่ได้อพี่น้องเด้อ ธรรมดาล่ะ เพราะว่ามันบ่แม่นเฮาไปซื้อตลาดครับ เฮาไปซื้อตลาดนี่เอาเท่าใดก็ได้
<laughs>
ได้ตัวหนึ่งสองตัวก็พอป่นพี่น้อง อันนี้ก็ฟรีบ่ อันนี้ก็ฟรีสไตล์พี่น้องเอ้ย โอ้ย มันยังอยู่ มันขึ้นไปง่าไม้ซื่อ พู้น นั่น มันยังติ มันดีกันตัว โอ้ สำคัญตัวแล้วเนาะ สู้หอมนาได้บ่บัดทีนี้แหม
ย่านบ่คือทาง
ย่านบ่คืออยู่หอมนาอยู่นี่ หอมนานี่หลังใดหลังนั้นล่ะครับ
แท้เลยเด้ นี่หากินต่างเขต
นี่หากินต่างแถวบ่นะ แถวเพิ่นพี่น้อง บ่แม่นแถวเจ้าของครับ อันนี้ก็ยังเงินครับ เอ้า
ว้าย
บ่ทันนอนอยู่พี่น้องเอ้ย เอ้า พุ่นตัวหนึ่งพี่น้อง
ยังน้อย
หลังนี้ก็แปลงแต่นี่
มาสินี่ โอ้
บ่มันสิได้ปลาค่อตัวเดียวเท่านี้ติเหรอ
นี่คือทางพุ่นเด้อ
นั่นเห็นบ่มันขึ้นไป ของไว้ เออ น่ะ พอ เอาอีกรอบนึง เอา พอละ ไป ยามไปเพิ่มไปเรื่อยๆ ครับ หลังสองหลังต้องเป็นของเฮาแท้ละ อะไรกันเนี่ย ยังอยู่
โอ้ย
คือเงียบซอยว้อยเท่านั้นติ
บ่ไหวแล้วเนาะ
เบ็ด 40 50 หลังสิได้ปลาตัวเดียวมันเป็นไปได้ยังไงติ โอ้ย หมากับพวกหมาพี่น้อง นี่ตีนบ้านครับ เงียบ
เป็นรุ่นหน่อยซะเนาะมัน
บ่มีหม่องลุ้นเลยวะ
โอ้ย หม่องลุ้นเลย
เอา เหลือสองหลังพี่น้อง ลุ้นนำกันครับ สองหลังสุดท้ายพี่น้อง โอ้ย นี่ซีรี ใส่บูเบ็ด พู้น อยู่ปลายเขาพี่น้อง
สันมาแล้ว
หลังสุดท้ายครับ บ่เป็นหลังสุดท้ายเดี๋ยวนี้ แม่นบ่ เฮ้ย หลังสุดท้ายตัวนี้ หมดแล้วพี่น้อง
แต้มเดียวละ
พี่เดี๋ยวหลังสุดท้ายไหม แม่นเลย โอ้ย
บ่มีหยังเลย
บ่คือครับ
บ่ให้กินเลยสิ
เงียบซีรีเลย
คือที่หอมหน้าเด้อ
ก็คือทางโคกครับ ทางทุ่ง
แก้มือใหม่มื้อรุ่นบ่ไหวหรอก
มื้อรุ่นจะมาแก้มือใหม่ปะนะ มื้อนี้บ่คือพี่น้อง
เดี๋ยวอีหัวขนาดเลย
ไป ไปนี่ได้บ่ ไปบ่ได้ปะนะ
ไป
คือไปทางเก่าบ่ล่ะครับ พี่น้อง หากินมื้อนี้บ่หมานครับ ปลาค่อน้อยตัวเดียว บางตอนแรกก็ได้ตัวหนึ่ง กับปลาเข็งตัวหนึ่งครับ รอบนี้ก็ได้ตัวหนึ่ง ก็สิได้ป่นบ่ได้ล่ะพี่น้องครับ เพราะว่าสองเที่ยวได้สามตัวได้ป่นอยู่หรอกครับ ครับ ก็จะบ่ได้ซื้อเพิ่นครับ ก็พอได้อยู่เอาไปกินครับ เนาะ เลาะขึ้นไปก่อนครับ สิมีแนวถือบ่ ครับพี่น้อง บ่หมานมื้อนี้ครับ มายามมึงก็บ่คือ
ย่านหมา
ย่านหมาได้บ่มันอยู่ไกลครับอยู่ไกลบ้าน ก็อยู่ที่ต่างๆที่นะครับ
หมาหลายตัว
บ่ผู้ป่ามันเอาไปใส่เบิ่งแน่หน้าปะนะ
ย่านหมา
แต่มันถือกันนะ มาก็บ่คือพี่น้องเอ้ยครับ
สองแต้มนี่ดอกสองแต้มสามแต้มนี่ดอก
บางตัวแรกเนี่ยปลาคอหน่อยตัวนึงก็ปลาเข็งหน่อยตัวนึงครับ รอบนี้ได้ตัวนึงพี่น้อง ก็จะพอได้ปนมื้อเช้าล่ะครับ ก็บ่ขาดแรกขาดง่ายหรอกครับ
ขาดดอก
มื้อเช้าลงไปนะพี่น้องนะครับ ว่าเฮาจะได้บ่ได้ ครับหลังจากพี่น้อง หลังจาก ยามมื้อคืนบ่ถือได้คอนนึงครับ คือมื้อเช้ามายามครับ เป็นน้ำกันครับ เจ้าพี่น้อง เอาแล้วครับ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ย โอ้ยตัวปลาเลยพี่น้องเอ้ย ซ้ำตัวมือขึ้นแล้วครับ ขึ้นกันได้ซ้ำนี่ตัวหนึ่งพี่น้องครับ เป็นกระยำแล้วพี่น้องสามที่หลังครับ เห็นมันเถือกเลยพี่น้องเบิ่งน้ำครับ นี่ ออกมาแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม สุดยอด ความงามแล้วครับ อุ้ยไปลุ้นมือจ้อย ครับ ไปลุ้นมันกันไปครับ ทางผิดละ มึงเรียนถึงมันบ่มือเนี่ยถ้าว่าได้มาละแต้มนึงครับ อันนี้ก็บ่ถือพี่น้อง เมียก็บ่หมดครับ เบิ่งหลังต่อไปพี่น้อง รอบแรกได้ตัวหนึ่งรอบปลาเข็งตัวหนึ่ง รอบดึกได้ตัวหนึ่งครับ รอบเช้าได้มาแล้วตัวหนึ่งครับ ยามไปเหมือนกัน ปลาก็มีอยู่พี่น้องเอ้ยบ่กินเบ็ดไปยังบ่ ใส่เสียก็บ่กินเบ็ดอยู่ มันจะได้รอบละตัวจังซี่นี่ ไปดอกครับ ไปไปเรื่อยครับ ลุ้นกันไปครับเอาสิมันบ่มัน เตรียมกันบ่มือเนี่ย จะซื้อลืออยู่พี่น้องเอ้ย พักกันแย่งกันหลายหลาย ธรรมดาแล้วครับหาอยู่หากิน มือมันมือบ่ละ นี่ก็บ่ถือ อากาศยามมื้อเช้า หมอกพวกคนนอนล่ะครับ เป็นหยังคือบ่มีกินเบ็ดปลาคือบ่กินเบ็ดพี่น้องเอ้ย บ่แม่นบ่ถือทางว่าบ่แม่นเบี่ยงนั่นติเพิ่นว่า ลุ้นกันไปเรื่อยครับ พี่น้อง ทำไปยังไงมาปล่อย ตัวนึงครับ อุ้ยตายจ่อยพี่น้องเอ้ยพวกนี้ ปวดห้อยปนดินพี่น้อง ตัวนี้ตายครับโอ้ย ปูกินจะว่าสิหมดพี่น้อง สองไร่แล้วพี่น้องเอ้ยมันนี่สองไร่แล้วครับ ตัวพ่อมงามละ แต่ว่ายังตายว่ะตัวนี้ เก่าละตายเลยครับ หาอยู่หากินมือหมันมือบ่ละพี่น้อง ไกลแล้วครับอยู่บ่หลายหลัง นี่ หางผลของกีดีเลยพี่น้อง ลุ้นกันไปครับ ลุ้นไปเลยลุ้นไปเรื่อยพี่น้อง นี่ตัวมัน จะตัวสองตัวบ่ ขากระสวบจุบจับจับอยู่ดอก หลังนี้เพิ่นขึ้นมาเรื่องพวกพี่น้อง โอ้เบ็ดครับ กล้วยกับว่าเขาคอกพี่น้องนอนตุ่มเลยครับ หลังนี้บ่หมดหอดเงีย เป็นกษัตริย์ แสงใต้ปลายโขความงามแล้วครับ บรรยากาศกำลังดีพี่น้อง ยามมื้อเช้าครับ ขีดป่าเนี่ยครับ เป็นขึ้นพ่อแอมแซม โอ้กำลังงามครับ ลุ้นเบ็ดมากันไปครับ อีกสามหลังพี่น้อง สามหลังจะมีแนวถือบ่ มันปลาเข็งหน่อยบ่กินได้ไหม หลังนี้ขาดต้นเห็นไหมพี่น้อง ขาดครับ โอ้ย คือไม่เนี่ยถือกันเนาะ อุ้ย โอ้โห ตัวปลาเนี่ยพี่น้องเอ้ย สามไร่ครับ เอาละ สามตัวถือว่าไข่อยู่ครับ โอ้ย อย่ามันหลุดตัวนี้ไหม ฮะ สามไร่เหรอมือเนี่ย ได้ปนแล้ว ได้ปนแล้ว ไปเบิ่งกันหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายเป็นไหนหลังสุดท้าย ลุ้นกันครับ หลังสุดท้ายบ่ถืกพี่น้อง นี่ สามแต้มอยู่พี่น้องครับ การหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยครับ เมื่อได้หาก็ได้กิน เมื่อบ่ได้หาก็บ่ได้กินนะพี่น้อง กินกินหน่อยลงครับ อย่าเบ็ดมามื้อนี้ก็สามตัวก็สมควรอยู่ครับ เมื่อคืนก็ได้ตัวหนึ่ง มาข้าวแรกก็ได้ตัวหนึ่งพี่น้องครับ ก็จะได้ตื้มกันอยู่ครับ ไปปันพี่ปันน้องกิน โอ้ย เจ้าของนาเพิ่นหมดแล้วครับ พอได้ป่นได้แจ่วครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง กำลังดีครับ มีงัวควายไปเขาจังซี่ล่ะพี่น้องครับ บ้านทุ่งบ้านท่าเฮาครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง ให้กำลังแรงใจทางช่องหากินถิ่นฐานบ้านเฮามาโดยตลอดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ ช่วง หาอยู่หากิน ใส่เบ็ดใส่ก้างมันธรรมดาล่ะครับ เก็บเห็ดเก็บหาคนจิบปอกเก็บปมจังซี่ล่ะบ้านเฮาก็เลยครับแนวอื่นบ่มีแนวหาครับ เพราะว่า มันเป็นหนามันครับ น้อยก็เข้าหน้าไปแล้วเนี่ย พาพี่น้องไปหา ขุดหนูขุดใน ใส่บ่วงหางหนูซั่นล่ะครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ติ เอามาเบิ่งนำกันบัดนี้นะครับ ตัวปลาพี่น้อง สามตัวครับ ตายตัวหนึ่งพี่น้องครับ ความงามเลยพี่น้องเอ้ยครับ ใครอยู่หรอกใครก็บ่ได้ครับ พอปนพอแก้วอยู่ เป็นได้เนาะพี่น้องเนาะมันก็หากินมันก็มือมันมือบ่ละครับ เห็นมันมือมันก็เป็นไปบ่ได้ครับ เพราะว่าเราบ่ได้เลี้ยงไว้อยู่ในโอ่งครับ อยู่ในโอ่งแทงจับยากเลยพี่น้องนะครับปลาวันนี้ครับ ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้อง ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เป็นกำลังใจมาโดยตลอดนะพี่น้องเนาะ บ่มีแนวดีนะครับบ่มีหยังหรอกครับก็สิเฮ็ดหาอยู่หากินให้พี่น้องไปเบิ่งเรื่อยๆนี่ล่ะมีแนวฝากแนวตอนครับ เป็นได้ ให้มันดีมันงามก็สิเฮ็ดไปครับ ก็สิหากินเป็นนาครับ หนานี้เฮาหากินหยังหนานี้เฮาหากินหยังครับ ธรรมดาล่ะครับ เฮาหากินฝืนหนาไปเลยครับ ยุ่งกับพ่อยุ่งพี่น้องแดดออกก็เลย ไม่ หน้าแล้งสิกินเห็ดมันก็บ่แม่นพี่น้อง ก็ยังเฮาหากินเป็นหนาติล่ะครับหนานี้เฮากินเห็ดกินปลากินปูกินหอยกินกุ้งติล่ะพี่น้องครับ หน้าแล้งเฮาก็กินหนู กินของโคกของป่าล่ะครับ อันไหนเฮาพอหาได้เฮาก็ได้กินครับ ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องทุกผู้ทุกคนล่ะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเนาะ เอา แล้วมื้อนี้ก็ฝากก่อนครับมื้ออื่นพ้อกันใหม่พี่น้อง ครับ